มาฮะ อันนี้ก็ใบงานอันที่2เนาะเขาบอกว่าสมบัติเลขยกกำลังเนี่ย กำหนดให้ a เป็นจำนวนใดๆนะฮะที่ a ไม่เป็น0นะครับ แล้วก็ m กับ m เป็นจำนวนเต็มนะจำนวนเต็มก็คือ1 2 3หรือว่า0หรือว่าลบ1ลบ2ลบ3อะไรเงี้ยไปเรื่อยนะครับจำนวนเต็ม a เนี้ยคือเลขฐานนะเหมือนกันเนี่ยแล้วมันคูณกันนะสามารถเอาเลขชี้กำลังก็คือ m กับ m มาบวกกันได้ครับนี่สมบัติที่1จริงๆเคยเรียนไปแล้วตอนม.1 ใช่ไหม เลขฐานคูณกันเลขชี้กำลังบวกกันได้ ทำนองเดียวกัน เราก็ไปที่สมบัติที่2ถ้าเลขฐานหารกันนะครับเลขชี้กำลังลบกันได้ครับผมลบกันได้ ลบกันได้ หรือพูดง่ายๆขอกระโดดไปสมบัติที่4เลยถ้าเห็นว่ามันยกกำลังติดลบครับ เห็นว่ามันยกกำลังติดลบมันคือเศษ1ส่วนไงเศษ1ส่วนก็คือการหารเพราะนั้นสมบัติที่2กับ4คือเรื่องเดียวกัน ทันไหมเนี่ยถ้าพี่ชี้อย่างนี้2กับ4คือเรื่องเดียวกัน
อืม
นะฮะ เพราะว่ามันคือการหาร ถูกไหมฮะ เงา ทีนี้ย้อนกลับมาสมบัติข้อ3 a กำลังศูนย์มีค่าเท่ากัน1ครับก็คือไม่มี a เลยสักตัวก็ต้องได้เอกลักษณ์การคูณคือเลข1นะฮะ แต่น้องยังไม่เคยได้ยินคำว่าเอกลักษณ์ใช่ไหม
อย่างนะ
โอเคงั้นฟังไว้เฉยๆ เอกลักษณ์การคูณคือเลข1ความหมายคือเมื่อเอาเลข1ไปคูณอะไรก็แล้วแต่จะได้ตัวนั้นฮะ <laughs> อันนี้อาจจะแบบ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิพี่มาพูดทำไม <laughs> จริงๆณตอนนี้ ระดับความรู้ม.ต้นน่ะ เราเน้นคิดเลขถูกป่ะเราเน้นคิดเลขแต่เดี๋ยวพอเริ่มเรียนม.ปลายอย่างที่พี่ชายเราเรียนอ่ะกำลังเรียนเรื่องนี้อยู่เลยเอกลักษณ์การคูณน่ะนะฮะ อาจจะ วันไหนเจอหน้าพี่ก็ไปคุยกับพี่เฮ้ยผมเรียนเอกลักษณ์การคูณแล้วหน่อยนึง <laughs> เพราะพี่เราเรียนเยอะเลยนะเอกลักษณ์การคูณนะครับ เอาล่ะแล้วก็ข้อ5นะครับในกรณีที่เป็นเศษ1ส่วน a กำลัง n ลบ1สามารถตบจากกำลังลบเป็นกำลังบวกคือย้ายขึ้นมาข้างบนได้ จริงๆแล้วข้อ1ข้อ2ข้อ4ข้อ5คือเรื่องเดียวกันนะครับ เอาล่ะพอเรามีความรู้เรื่องสมบัติดังนี้แล้วเราจะทำ18ข้อที่เหลือได้มา เอาละฮะเริ่มจากข้อแรกเลย ข้อแรกทำไงดีครับ มองดูใช่ไหม เลขไหนที่เป็น ตัวแปรเดียวกันใช่ป่ะ แล้วก็เลขชี้กำลัง ต่างกันถ้ามันคูณกันแล้วก็มาบวกเลยถูกไหม เพราะนั้นข้อ1 2คูณ3เป็น6นะฮะ2คูณ3เป็น6เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคเพราะนั้นเราได้เลข6แล้วเนาะแล้ว a เห็นตัวแรกไหม a กำลัง3กับตัวที่2 a กำลัง1รวมกันเป็น a กำลังอะไรครับ
A กำลังสี่ครับ
เก่งมากครับแล้วก็ b
แล้วก็จะไป b กับบวกคูณกับ b กำลังสองก็จะกลายเป็น b กำลังสาม
จบฮะนี่คือคำตอบข้อแรก เรียบร้อย ได้ไหม ไปข้อ2เลยเนาะ อ่ะช่วยพี่ทำมา a กำลังอะไรครับ
A กำลังสอง m คูณ a กำลัง m ก็กลายเป็น a กำลังสาม m ครับ
ถูก a กำลัง 3m b กำลังอะไรครับ
b กำลัง n คูณ b กำลังสอง n ก็จะกลายเป็น b กำลังสาม n
อือฮึ b กำลัง 3n จบ ถูกไหมเพราะว่า a กำลัง 2m กับ a กำลัง m เลขฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังบวกกันมันคือ 2m บวก m ได้ 3m นะครับประมาณนั้น ข้อ3ครับ อ๋อ ข้อ3ต้องข้อ3ทำเป็นไหม
อืมไม่แน่ใจ
โอเค มันคือ3กำลัง1คูณด้วย3กำลัง m คูณด้วย3กำลัง1อ่ะพี่ค่อยๆทำบรรทัดแรกโอเคไหม
ครับ
นะฮะ เสร็จแล้ว
ก็คือเอาสามกำลังหนึ่งนี่ไปคูณกับสามกำลังหนึ่งก่อนได้เลยไหมครับ
ได้เลยใช่ป่ะเพราะนั้น
ก็จะกลายเป็นสามกำลังสอง
อ๋อฮะ มันก็เลยกลายเป็น3กำลัง m คูณกับ3กำลัง2ถูกไหม ถ้าเกิดน้องคิดคือมันก็คือ3กำลัง m บวก2จบ <laughs> โอเค นะฮะเท่านั้นแหละ3กำลัง m บวก2แต่ทีนี้ค่อยๆเขียนให้เป็นขั้นตอนไงมันจะได้ดูออกเพราะว่าถ้าอยู่ๆพี่บอกเฮ้ยมันคือ3กำลัง m บวก2เดี๋ยวจะงงนะฮะ ถ้าเขียนอย่างนี้หายไม่งงใช่ไหม เขียนเป็นขั้นตอนอย่างเงี้ยนะ จดไปก็ได้จดเป็นขั้นตอนอย่างเงี้ยจะได้ไม่งง อ๋อเพราะว่าข้อนี้ให้2บรรทัดด้วยไงคือเขาพยายามให้เราทำทีละขั้นตอน นะฮะ เสร็จแล้วบอก ผม เอาละข้อที่4ก็ให้2บรรทัดเหมือนกันเนาะ ข้อที่4ทำยังไงดี ค่อยๆแยกก่อนนะมันก็คือ2ยกกำลัง 2n คูณกับ2ยกกำลังลบ1โอเคไหม แล้วก็คูณกับ2ยกกำลัง 2n แล้วก็คูณกับ2กำลัง1จบไหมฮะ แหมไอ้เครื่องหมายตรงนี้กับเครื่องหมายข้างหลังมันชิดกันไปหน่อย โอเคไหม โอเคไหม ซึ่งเราจะพบว่า2ยกกำลังลบ1เนี่ยมันคือเศษ1ส่วน2ใช่ป่ะมันจะตัดกับ2กำลัง1พอดี เพราะนั้นบรรทัดล่างเราก็จะได้เป็น2ยกกำลัง 4n ครับผมจบ เรียบร้อย อ่ะจดไป ข้อ5ทำยังไงครับเนี่ยโอ้โหต้องค่อยๆทำมา ข้อ5ก็คือ9 a กำลัง4 b กำลัง3ส่วน3 ab อ่ะค่อยๆตัดครับ3ตัด9เหลือ3ถูกไหม a เนี้ยตัดนี้เหลือ a กำลัง3 b เนี้ยตัดนี้เหลือ b กำลัง2คำตอบคืออะไร3คูณ a กำลัง3แล้วก็ b กำลัง2จบไหมฮะทันไหมฮะ
ครับ
โอเคครับจดไปครับ แล้วก็ข้อ6เป็นข้อสุดท้ายในหน้านี้เนาะเดี๋ยวเราทำไปทีละหน้านะ ข้อ6ทำยังไงดี4กับ5ทำอะไรไม่ได้ก็ติดไว้เหมือนเดิมถูกปะ
ก็เอา A ไปตัดกันครับ
ยามันก็เลยเหลือ a กำลังอะไร
2m ครับ
จบครับ ตอบเท่านี้ a กำลัง 2m ไป screenshot ไป นี่ฮะ เราจะเห็นว่า ชีวิตมอต้นนี่คิดเลขเยอะเหลือเกิน <laughs> โอเค